สวัสดีค่ะ ช่องเย็บผ้าป้ากล้วยนะคะ คลิปนี้ป้ากล้วยจะมาแนะนำการแก้ไขกางเกง อันนี้เป็นกางเกงเอวหน้าเรียบนะคะ เอวหน้ามันมันเรียบอย่างนี้ แต่ข้างหลังอ่ะมันเป็นยางยืด ซึ่งข้างหลังแผ่นหลังมันใหญ่เกินไปค่ะ มันลูกค้าใส่แล้วพองมาก ป้ากล้วยต้องการที่จะเก็บชิ้นหลังให้มันกระชับขึ้น ลูกค้าสะโพกอยู่ที่ สี่สิบ นะคะ กางเกงตัวเนี้ยความความกว้าง เอ่อ ป้ากล้วยต้องแก้ให้เหลือแค่ประมาณวัดจากตรงนี้สะโพกเนี่ยมาอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยประมาณ ยี่สิบสอง นิ้วนะคะ เผื่อสะโพกของลูกค้าไปแล้วค่ะ แล้วกางเกงตัวนี้เขาสร้างมาเป้าหน้ากับเป้าหลังเนี่ยยาวเท่ากันเลย ถ้าเป็นอย่างนี้ยนะคะ ใส่ออกมาไม่สวยค่ะ ป้ากล้วยก็จะแก้ให้ลูกค้า คือเป้ามันก็ยานด้วยนะคะ ป้ากล้วยก็จะแก้ลูกค้าให้แผ่นหน้าเล็กกว่าชิ้นหลัง ให้ให้ให้เป้าข้างหน้ายาวกว่าเป้าข้างหลังค่ะ อันนี้ก็จะต้องแก้ด้วยนะคะ แล้วปลายขาเนี่ยกว้างกว้างมากเลย สิบห้านิ้วครึ่ง วัดโดยจับอย่างนี้แล้ว สิบห้านิ้วครึ่ง ป้ากล้วยก็จะแก้ให้เหลือแค่ สิบสาม นิ้วนะคะ อันดับแรกนะคะเพื่อนๆ ป้ากล้วยก็จะไปเลาะยางยืดชิ้นหลังเนี่ยออกก่อนค่ะ เดี๋ยวถ้าป้ากล้วยเลาะเสร็จแล้ว เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าป้ากล้วยจะทำยังไงค่ะ เดี๋ยวเลาะก่อนค่ะ ค่ะ ทีนี้พอเราเลาะเสร็จแล้วนะคะ เอายางออกมาแล้วค่ะ หน้าตาป้ากล้วยก็จะมา <coughs> เย็บเก็บตรงเกล็ดหลังนะคะ เย็บตรงเกล็ดหลัง อ่ะ ไม่ใช่เกล็ดหลัง ชิ้นหลังค่ะ ตรงกลางตัวหลัง ป้ากล้วยจะเอาเข้าที่ สองนิ้วครึ่งนะคะ แถวช่วงสะโพกเนี่ย จะให้ได้ที่ความกว้างตัวกางเกงตรงแถวสะโพกที่ ยี่สิบสอง นิ้วค่ะ เพราะว่าลูกค้าสะโพก สี่สิบ ป้ากล้วยบวกเผื่อแล้วก็อยู่ที่ สี่สิบสี่ นิ้ว คือว่ากำลังดี ใส่ไม่อึดอัดค่ะตรงนี้ป้ากล้วยก็จะตีเส้นมาหาแนว แนวปลายเป้าจุดเดิมนะคะ ค่ะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะมาเก็บตรงนี้อีกทีหนึ่งตรง ตรงเป้าข้างล่างเนี่ยค่ะ เพราะว่าเป้ามันยานแล้วเป้าหน้าเป้าหลังเข้ามาเท่ากันเลย ป้ากล้วยต้องทำให้ เป้าหน้า สั้นกว่าเป้าหลัง อันดับแรกเย็บตรงนี้ก่อนนะคะ เย็บแนว ที่เราขีดเอาไว้ชิ้นหลังเข้าก่อน แล้วเราก็ตัด ตะเข็บแล้วก็ไปพงก่อนนะคะ ทีนี้เราจะมาเก็บตรง ตรงเป้าเข้าค่ะ ป้ากล้วยจะเก็บเป้าให้เหลือที่ ยี่สิบเก้า นิ้ว กางเกงตัวนี้มันเป้ามันยาวที่ สามสิบเอ็ด นิ้วครึ่งนะคะ ป้ากล้วยเก็บเข้า สอง นิ้วครึ่ง ป้ากล้วยจะให้ชิ้นหน้า เก็บเข้าเยอะกว่าชิ้นหลังค่ะ เพราะว่ากางเกงตัวนี้เป้าหน้ากับเป้าหลังยาวเท่ากัน ป้ากล้วยจะทำให้ชิ้นหน้า มันสั้นกว่าชิ้นหลังนะคะ ให้มันได้ ตามเอ่อ ที่ออกมาแล้วดูดีดูสวยอะค่ะ อ่า ป้ากล้วยก็จะจับอันนี้เป็นชิ้นหน้านะคะ เนี่ยชิ้นหน้า ป้ากล้วยก็จะจับให้ชิ้นหน้าลงมาเยอะกว่าชิ้นหลัง เนี่ย เอาเข้าสองนิ้วครึ่งนะคะ จับให้ชิ้นหน้าต่ำกว่าชิ้นหลังลงมา แล้วก็ให้ขาเนี่ยมันเรียบได้และจับวางแล้วมันเท่ากันเสมอกันนะคะ สองนิ้วครึ่งก็จะเป็นถ้าวัดจากอย่างนี้ขึ้นมาก็นิ้วกับหนึ่งสี่ รวมกันหน้าหลังก็จะเป็นสองนิ้วครึ่งค่ะ ส่วนขาหลัง เอ่อ ส่วนปลายขานี่ป้ากล้วยจะเอาเข้าให้เหลือที่สิบสามนิ้ว สิบสามนิ้ววัดอย่างนี้นะคะ สิบสามนิ้ว อันนี้สิบห้าครึ่ง สิบห้าครึ่งป้ากล้วยก็จะต้องเหลือที่ เอ่อ เอาเข้าที่ สองนิ้วครึ่งนะคะ เราก็วัดจากอย่างนี้เลย จากริมที่เราจับได้ระดับแนวของเขาเนี่ย สองนิ้วครึ่ง ออกมาเป็นอย่างนี้นะคะ เพื่อนๆเห็นไหม นี่ แล้วเราก็เย็บค่ะ เย็บย้ำด้วยนะคะ เพื่อความแข็งแรงไม่ขาดง่าย อันนี้ปลายขาเขาเป็นตะเข็บแบบนี้มานะคะ เขา เขาเป็น มาแบบเนี้ย ซึ่งเราก็เลยต้องใช้วิธีการเย็บรวบไปอย่างนี้เลย ไม่ได้เลาะอันนี้ลง เพราะว่า เขาใช้ เอ่อ เขาเรียกอะไรอะ จักรลาหรืออะไรสักอย่างเนี่ย ป้ากล้วยก็ไม่ค่อยถนัด <laughs> ค่ะ ก็เลยใช้แบบนี้เราเย็บไปเลย อันเนี้ย ไม่ได้เลาะลง จากนั้นเราก็ตัดตะเข็บนะคะ แล้วก็เอาไปพ้ง พอเราพ้งมาเสร็จแล้วค่ะ นี่ ไซส์ลดลงเลย เอาออกไปห้านิ้ว รวมแล้วห้านิ้ว ทีนี้เราก็จะใส่ยาง ใส่ยาง เข้าไปเหมือนเดิมนะคะ ใส่ยางข้างหลังเนี่ย แต่ทีเนี้ยปัญหาคือว่า ข้างหน้าเนี่ยมัน มันกว้างเกินไปค่ะ ถ้าในกรณีอย่างเงี้ย แผ่นหน้าตรงนี้มันกว้างมาก มันก็ออกมาไม่สวยเหมือนกันนะคะเพื่อนๆ ป้ากล้วยจะแก้ปัญหาด้วยการนะ เอายาง เอายางใส่ไปชิ้นหน้าด้วย แต่ว่าใส่ไม่เยอะ ตัวนี้ความกว้างอยู่ที่ สิบเก้า นิ้ว ป้ากล้วยจะใส่ไปสัก สิบหก นิ้วนะคะ เอายางสอดใส่เข้าไป แล้วก็ใส่ยางชิ้นหลังด้วย ชิ้นหลังนี่มันต้องใส่ยางอยู่แล้ว แต่ทีเนี้ยด้วยความที่ชิ้นหน้ามันก็ตรงช่วงนี้มันกว้าง ค่ะ มันจะทำให้ลูกค้าใส่ออกมาแล้ว มัน มันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ ไม่ค่อยกระชับ เราก็จะใส่ตรงยางข้างหน้าช่วยด้วยนะคะ ป้ากล้วยใส่ยางไป ชิ้นหน้าด้วย จากนั้นก็มาใส่ยางแผ่นหลังค่ะ แบ่งครึ่งยางตรงกลางนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ล็อกตรงกลาง กลางของยางกับกลางของ กางเกงชิ้นหลังไว้ด้วยค่ะ จะได้ออกมาสม่ำเสมอกัน เดี๋ยวตรงนี้เรามาเย็บปลายขาล้มไปทางทางเอ่อชิ้นหลังนะคะ ตรงเนี้ยเย็บ ตะเข็บขาล้มไปทางนู้นหน่อย นี่ เสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆ ออกมาหน้าตาอย่างนี้ ได้ตามสัดส่วนที่เราต้องการแล้วค่ะ เป้าชิ้นชิ้นหน้าก็สั้นกว่าเป้าหลังแล้วค่ะ ได้ตามสัดส่วนที่ ต้องการ สะโพกก็เล็กลงแล้วไม่พองแล้วลูกค้า ได้ตามที่ไซส์ที่ที่ต้องการแล้วค่ะ ขาก็เล็กลง เป้าก็สั้นลง โอเคค่ะ หากว่าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปของป้ากล้วยมีประโยชน์ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ป้ากล้วยด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ